สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นแรดนะเว้ย คือคือตอนนี้แม่งระดับ rank Commander ประมาณ Commander สองผมผมผม Commander สอง คือตอนนี้ตูเลนมันมันได้ roam เว้ยแต่มันไม่เอา roam เว้ยดูนะมันเอาฟาร์มมาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรารอดูได้เลยความชิบหายนะตอนนี้ผมก็ up skill ผิดได้เลย ว่าเซิร์ฟไทยนี่มันเป็นยังไงกับเกม ROV นะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะผมโคตรน่ารำคาญเลยนะเจอพวกแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าในสมองของเขาคิดอะไรอยู่นะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะว่า ทำไมมันเลือกตัวตามตำแหน่งเว้ยทำไมมันไม่เอาตามตำแหน่งนะก็ซึ่งประมาณช่วงทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนใช่ไหมหรือกี่โมงนี่แหละถึงเที่ยงคืนมันจะให้เลือกตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรว่าแบบให้เลือกตัวตามตำแหน่งเงี้ยเออ แล้วพอดีแม่งตูเลนได้ตำแหน่ง roam ไอ้เหี้ยไม่เอา roam ไอ้สัตว์แม่งเสือก
ลิงเข้าคลิปกลางก่อนนะ
อันนี้อีกนะ แล้วดูใครเปิดไมค์จังวันนี้เยน่าเปิดไมค์นะจังวันนี้ ก็มีประเด็นกันเหลือเกินนะครับผมนะผมโคตรรำคาญเลยตอนนี้ ก็เยน่าเขาบอกเขาจะแทงนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ตูเลนแม่ง อือ เล่นได้ไม่ได้กู report มึงอะตูเลนนะไอ้เหี้ยไม่ได้จริงจังอะไรมากหรอกเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยมึงเลือกตัวให้สมเหตุสมผลนะเว้ยเออ ถึงจะได้ first blood กูก็ไม่ดีใจหรอกเว้ย <laughs> ดีใจแล้วโอ้ไม่ดีใจหรอกไอ้เหี้ยอารมณ์กูแบบ กูแบบโมโหมากเลยที่แรกผมจะเอาแรดไปแทงแล้วนะเว้ย เยน่าบอกเยน่าจะแทงให้เย็ดเคเราก็ทำตามนั้นเออ ตอนนี้เลนบนเราก็โดนไปแล้วนะไวโอเลต ก็เรียบร้อยกันเลยทีเดียว กูน่าจะไปช่วยไวโอเลต กูไม่ได้ไปกูขอโทษด้วยนะ เกาะป้อมบนก็น่าจะแตก เจอทีมโหดเขา เป็นไงสุดยอดเสียป้อมแรกแต่นาทีแรกๆกันเลยทีเดียว หนึ่งนาทีห้าสิบแปดเสียป้อมแรกไปแล้ว อีกทันใดนั้นกูจะตายเย็ดเข้ กูต่อยไม่โดน อีซิวนี่โดนไปดิ อะไรโอ้ยต้นไม้ต้นไม้จะตายแล้วต้นไม้จะตายแล้ว เออต้นไม้ตายผมได้สองตัวเย็ดเข้ มาซาตาจังวันนี้เรียบร้อยไหมเออ ก็ก็มัวแต่ท่องมนท่องคาถาอะไรเขาสักอย่างดูนะครับผมความชิบหายดูชื่อนี้ไปเลยนะครับผมที่จะมีแต่ความชิบหายสำหรับคุณถ้าเข้าไปอยู่ทีมคุณนะ ก็ดูไว้เลย เปิดตีนี้เลยกู อินไว้นี่นะชื่อนี้นะครับผมจะมีแต่ความชิบหายเลยครับผม ถ้าเขาไปอยู่ทีมคุณนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นกับคนอื่นเขาเป็นหรือเปล่านะ แต่เขาเล่นกับผมเขาเป็นนะครับผมก็แย่กันเลยทีเดียวนะผู้เล่นแบบนี้ก็ จะว่าไม่น่ามีในสังคมไทยก็ได้นะจะเรียกไปอีกแบบอย่างก็ได้เออมันมันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่เล่นนะเว้ยใช่ไหม อย่าทำตามนะมันไม่ดีนะ ถ้ามันเหลือตำแหน่งเราก็ต้องเล่นตามตำแหน่งที่เราได้ใช่ไหมหรือจะสลับสับเปลี่ยนกับ ฝั่งเราอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมก็ตามใจชอบท่านผู้ชมเลยนะแต่แบบนี้มันไม่ดีนะมันในสังคมเกมมัน เออจะว่ากูดราม่าก็อีกเลยเว้ย แต่แบบมันก็น่ารำคาญใช่ไหมล่ะเออเห็นไหมล่ะโดนไปแล้ว ultimate ไม่ไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็นเด็กหัวร้อนมาจากไหนนะก็ตามนั้นเลยนะครับผม ระดับ rank Commander สองนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะก็ มีผู้เล่นเก่งมากมายก็มีผู้เล่นแจกมากมาย ไม่น้อยหนาเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ผู้คนจะเจอน้อยเจอเยอะ ผมก็ส่วนมากก็เจอเหมือนกันแหละ เอาดิเอาดิไอ้ต้นไม้เอาเหรอ อี
An ally has been defeated.
อย่านะเฟ้ยอย่านะเฟ้ยไอ้สอง ดูผมจะอันตีใส่มันนะครับผม อี มันดันไม่เข้าบ้านวะ โอเคก็ตูเรนก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์อะไรก็ไม่รู้กับเขานะครับผม เฮียน่าถอยเพื่อนกูช่วยไม่ได้ ถอยแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้ยแรงทีเดียวชิวนี่ซิล เอ้ยเจ้าเกยจ่องเหรอ เออตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนนะสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้ การอยากเล่นของใครใช่ไหมล่ะเออมันเอาภูนิตมาเนี่ยแล้วเสือกเอาตูเลนมาแล้วทำอะไรไม่ได้ตอนนี้กูก็เซ็งมากเลย เป็นเวลาสี่ทุ่มที่กูเซ็งที่สุดเลยตอนนี้ ถึงมันจะเป็นแค่เกมก็เถอะนะแต่มันก็ จิตใจคนนะเว้ยเฮียมึงอะไรของมึงนักหนานะ กูพูดแล้วเหมือนกูบ่นมากผมบ่นมากเลยนะตอนนี้ผมแบบ เออเบิดเบิดคำสีเบาอะเบิดคำสีเบาเออบอกภาษาอีสานเลยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ดาวกูก็ ร่วงอยู่ดีนะ จะไปคอนได้มันยากขนาดนี้เลยเหรอวะที่ยากไม่ใช่อะไรนะเว้ยเราเล่นโง่ก็ยอมรับนะแต่บางทีแม่ง มันเจอคนที่แบบอือหือ มันเลยความโง่อีกเว้ยมันเป็นสันดานติดตัวนะ อี อีอีซาตงซาตา อีตายไปดิ เรียบร้อยกันเลยทีเดียว double kill ไปของแรดนะครับผม ผมเล่นแรดไม่เป็นนะผมเอาตรงๆนะผู้ชมผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้พูดเล่นดูดูโล่ผมเมื่อกี้ดิเป็นไง <laughs> ยังไก่เลย ผมเล่นแรดไม่เก่งนะ ไม่เก่งไม่ว่าไม่เป็นอีก ไอดิซิลมึงอยู่ไหน ขนาดผมเล่นแรดไม่เก่งนะตอนนี้ผม kill ไปสี่ตัวกันเลยเดียวตูลินก็ ให้ตูลินเขาฆ่าหนึ่งตัวเลยนะผมจะดูถูกนะท่านผู้ชมว่าเขาเลือกตัวมาไม่ดีใช่ไหมล่ะเออ ไม่รู้แหละกูพูดไปหมดแล้วเมื่อกี้เฮียแม่งมันไส้ชิบหายเลยอันนี้พูดจากใจพูดจากปากพูดจากอารมณ์ล้วนๆไม่ใช่การแสดงเป็นความรู้สึกล้วนๆ ผมว่าหลายๆคนคงมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมล่ะถ้าใครมีปัญหาก็คอมเมนต์ไม่ได้เลยว่ามีปัญหาในรูปแบบไหนนะ เราจะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่ไหมล่ะเออความคิดเห็นใครเป็นยังไงเนาะโอเค เราจะได้เข้าใจกันและกัน ซึ่งตอนนี้กูก็ต่อยไปดิเออแรงไหมนะเออเป็นไง แน่ซาตรงซาต้าโดนไปดิ เอาดิ เอาซิล ซิลเก๋าอะซิลโดนกูดันไปดิเฮียถ้าไม่กดแข็งเมื่อกี้มึงเรียบร้อยแล้วซิล อีอะไรของมึงเนี่ยซิลนะมึงไม่น่าทำแบบนี้เลยนะ เอ้คิวไม่ได้หัวร้อนหัวร้อน หัวร้อนหัวร้อน มาดิเราจะเป็นไหนดีเยน่ามันแทงมันบอกไหนมันออกของแทงบอกเออเยน่าสายแทง สายซับละกันก็ไม่แทงร้อยเปอร์เซ็นต์ อีเรดต่อยไปดิเจ็ดแปดร้อยก็เอาเย็ดเคตุเรนได้มังกรสุดยอดแล้วตุเรน คนเล่นนี่สุดยอดแล้วตุเรนนี่ หมายถึงตัวนี้นะ คนอื่นเขาก็เล่นโหดแหละตุเรนแต่อันนี้เล่นแบบอือหือสุดยอด เฮ้ยเฮ้ยค้างค้าง อือเน็ตปิงกันเลยเดียวท่านผู้ชมนะขอโทษขออภัยกันเลยเดียว เอาได้คิวเฉยเฮียขนาดต่อยมั่วนะท่านผู้ชมดูนะ
An ally has been defeated.
ว้าย
An ally has been defeated.
อือทีมกูก็
An ally has been
ตายหมดกันเลยทีเดียวกูก็กลับบ้านนะที่จะตามจะมาเอากูไปเนี่ยกินไว้เพื่อน มีใครแบกว่าตอนนี้น่าจะมีลิงนะไวโอลิตก็ห้าตัว แต่เขาช่วยไปแปดอยู่เว้ยไม่เป็นไรเออตายเยอะไม่เป็นไร นี่เป็นไงล่ะลิงจ๋อลิงจักจักกูโอ้โหตีแรงลิงตีแรงยิดเข้ เดี๋ยวเราไปกันล่างกันดีกว่าเว้ย รู้สึกว่าร่างจะโดนดันนะเจ๊ โอ้ยยังไงดีตอนนี้ มันตอแตจังเลยพี่น้องเอ้ยนอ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  ไอ้ลิงเอ้ยไอ้ลิง เอากูต่อยคีไปโดนที่เมื่อกี้ใกล้ๆโห โง่แล้วแลดกู ผมชอบฮีโร่ตัวนี้แม่งยึกยักยึกยักดีเว้ย โหรับเป็นอะไรที่หัวร้อนกันเลยทีเดียว เฮ้ยอะไรอะไรกับพี่เมื่อกี้ดิ กูว่าน่าจะเป็นที่เกมแล้วแหละ แน่ๆเฮ้ยโปรแกรมกูมีปัญหาแล้ว เออเออไม่มีแล้วไม่มีแล้วยังไงตูเรนกูอยู่ไหนวะ เยน่าบอกเอาป้อมใจเย็นเพื่อน เอาป้อมเลยเลย อี อีซิวโดนไปดิ อีซิวโดนไปดิ เฮ้ยสเต็ปเทพแล้วซิวดิฮะ เฮ้ยทีมกูตายหมดเย็ดเคสุดยอดปะล่ะ มันไปตายหมดกันได้ไงวะหรือกูกูช่วยทีมไม่ได้เมื่อกี้กูขอโทษด้วยนะเพื่อนถ้ากูช่วยมึงไม่ได้นะ กูขอโทษด้วย กูขอโทษด้วยนะเพื่อน ขอโทษด้วยนะเพื่อน ไอ้ซาตายแกมาเอาป้อมล่างไม่ได้หรอก ยอมเถอะเยน่าบอก ไม่ยอมเว้ยอยากให้ชนะมันให้มันชนะเองเว้ยฝั่งนู้นน่ะ โอ้โห แต่แบบไอ้เหี้ยความอัปปีของทีมนะ แม่งตูเลนก็โอ้โหเหี้ยแต่แบบมาเจอเวลเลตอีกกูหัวร้อนเข้าไปอีกโอ้โหไอ้เหี้ยกูอือ จังหวะนี้ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวเดียวเชียวลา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  เออให้นอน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 นอ เฮ็ดอียังอยู่นออีเม เฮ้ยทำไมมันมีชื่ออะไรมาขึ้นอยู่บนหัวกูวะเนี่ย เหมือนระบบจะกากนะไม่ใช่ระบบเกมนะระบบโปรแกรมช่วยเล่นผมเล่นใน ในคอมนะเป็นโปรแกรมช่วยเล่น หืมตูเล่นกูตายเวน
An ally has been defeated.
โอ้ยนอนอนนอนอ คนบ้านเฮา เป็นยังข่อยต้องมาเจออีหยังแบบนี้กะดอ โอ้โหเฮียซาต้ามึง สุดยอดโอ้โหเฮียซาต้าถึกชิบหายเลย ภาระทีมจริงๆแหละเฮียตูเลนมึง โอ้โหไวโอเลตก็พอไวโอเลตแต่ตอนนี้กูมีประเด็นกับตูเลนก็เสียดาวไปนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปหรือเปล่า คลิปนี้น่าจะเพียวๆนะน่าจะไม่ตัด <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจนะผมมีคลิปต้องตัดหลายคลิปเว้ย โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบความหายนะของตูเลนตานี้ก็ขอ กำลังใจให้ผมด้วยก็ไลค์ก็แชร์อื้อดีแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไป report มันก่อนว่าจะโดนหักคะแนนหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นยังไงยับชิบหายเลยตอนนี้ดาวกูเสียอีกแล้ว Commander สองกูเนี่ยดูดิ ลนเบกดิโอ้โห report เลยเลยเขาเรียกว่าอะไรวะเลือกตำแหน่งไม่ตรงตามที่เลือกไว้ และโยนเกมด้วยดีกว่าไม่พิมพ์ไม่พิมพ์และโยนเกม นี่โดนหักแค่นี้เองเหรอทำไมไม่ให้มันเล่นแรงไม่ได้สักหนึ่งวันก็ได้วะไอ้เหี้ยกูเบื่อชิบหายเลยคนแบบเนี้ย โอเคไปแล้วบ๊ายบาย